ท่านนะคะที่มาร่วมเดินช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าที่เซ็นทรัลพลาซ่านะคะวันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งค่ะของเรานะคะเรียกได้ว่ากาแฟป่านายูงนะคะเราก็ขอเชิญทุกท่านกันเลยร่วมด้วยวันนี้นะคะเห็นเสื้อสวยๆนะคะไปในทีมงานของเราค่ะเสื้อกิ๊บเก๋จากทางอำเภอนายูงนะคะโพสต์ภาพในงานแล้วก็แท็กเพื่อน10 คนรับเสื้อยืดกิ๊บเก๋จากทางอำเภอนายูงของเรากันเลยนะคะ นะคะก็เดี๋ยวติดตามหาคำตอบได้ แต่ว่าช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปร่วมชมกันได้นะคะ แล้วก็ที่นั่งเก้าอี้ยังมีอยู่เลยนะคะ สามารถที่จะมาติดตามโดยเฉพาะที่เปิดวันนี้นะคะ ท่านก็เมืองจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาเอง
รวมทั้งได้มีการนำต้นกล้าอาราบิก้าพันธุ์ดีคือพันธุ์คาติมอร์ที่ได้รับการรับรองจากศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ กาแฟโรบัสต้าจากพันธุ์ชุมพร2จากศูนย์วิจัยพืชหลวงชุมพร ซึ่งเป็นกาแฟที่พัฒนาสายพันธุ์ให้มีคุณภาพและผลผลิตสูงกว่ากาแฟพันธุ์ดั้งเดิมมาปลูกในพื้นที่อำเภอนายูงหลายหมู่บ้านรวมถึงเขตอำเภอน้ำสมด้วย
วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับกาแฟซึ่งเสน่ห์ของกาแฟคือดำลึกลับกลิ่นหอมและสร้างความสุขได้อย่างไร นอกจากกาแฟจะเป็นกาแฟแล้วเป็นมากกว่ากาแฟได้อย่างไร นะครับ และเป็นกาแฟของเราเองด้วย เพื่อให้ชาวอุดรธานีไม่ต้องนำเข้าจากกาแฟจากที่อื่น เพื่อให้ชาวอุดรธานีเนี่ยดื่มกาแฟอย่างถูกต้อง เพื่อให้ชาวจังหวัดอุดรธานีมีความสุข กับการที่เป็นเมืองแห่งโอกาสสำหรับทุกคนครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ว่ายังอยู่กับเรานะคะ 4 3 2 1ใช่ ใช่ ใช่โย
เอากาแฟจากหลาย ๆ ที่มาชิมกันมาดูว่า วิธีการปลูกของแต่ละที่จะมีรสชาติต่างกันยังไงจะมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับรสชาติของกาแฟบ้าง ทดลองทุกอย่างเป็นอุณหภูมิน้ำเป็นวิธีชงเป็นวิธีการคั่ว บางวันก็เอากาแฟตัวเดียวมาคั่วหลาย ๆ แบบมาดูว่าจะคั่วแบบนี้แบบนั้น
ไม่ว่าในประเทศเพื่อนบ้านเราฝั่งลาว หรือว่าฝั่งพม่าก็ตาม เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มส่งตัวสารกาแฟเข้ามาคั่วที่เมืองไทยแล้วนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของบ้านเราก็ดีแล้ว
ค่ะ
มันสิ่งที่จะฝากบอกก็คือว่ากาแฟไทยเป็นกาแฟที่ดีนะครับ แล้วก็กาแฟนายูงก็ผลิตได้โดยมืออาชีพแล้วคั่วเนี่ยไม่มีไหม้เลยนะครับถือว่าเก่งมากเก่งมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างที่คั่วไปเนี่ยมันเป็นต้นทุนทั้งหมด ทุกคนรู้สึกว่ารักองค์กรรักหน่วยงานแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ กาแฟนายูงกาแฟที่ดีนะครับ ลองมาชิมดูแล้วก็นำไปใช้บริการได้ ขอบคุณมากครับ
เป็นกาแฟที่เราชิมเราดื่มกัน นะครับ
ค่ะ
เพราะสามารถจะสร้างอาชีพให้กับบาริสต้าและอยู่ทุกหัวมุมใครมาอุดรเดี๋ยวนี้อุดรธานีมี
ใช่
22 เที่ยวบิน แล้วต่อไปจะเป็นเมืองของไมซ์คือจะมีการยกระดับอุดรธานีเป็นเมืองแห่งการประชุมจัดนิทรรศการ
ค่ะ
แล้วคนทั่วโลกมาที่นี่เขาจะเรียกว่าบาริสต้าอุดรก็เทียบเท่าระดับอิตาลีโรมหรือปารีสได้เหมือนกัน
อ่า โอ้นะคะอันนี้ต้องฝากไว้นะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ รู้สึกยังไงถ้าเปรียบเทียบเป็นบุคลิกของผู้หญิง
ผมว่าผู้หญิงคนนี้สวยฮะ
เป็นยังไงคะ โอ้สวยค่ะ
แล้วก็ประกวดนางงามจักรวาลได้สบาย
โอ้ขอบคุณนะคะท่านไม่น่าชมหนูเลย
แล้วก็ ฉลาดฮะผู้หญิงคนนี้ฉลาด
ค่ะ
แล้วก็ชอบใส่หมวกด้วยนะครับ
โอ้ตรงเป๊ะเลย
เสน่ห์ลึกลับก็คือถ้าได้กินลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน บอกไม่ถูกเหมือนกัน นะครับว่าเรากินกาแฟที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้รสชาติอย่างนี้นะครับวันนี้
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
เสน่ห์ของผู้หญิงก็เติมจากท่านผู้ว่านะคะ คนนี้ก็นอกจากจะสวยแล้วฉลาดแล้วยังสุขุมลุ่มลึก แล้วก็เวลากลืนลงคอเนี่ยจะหวานด้วย
ได้ดื่มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้เข้าไปอยู่ กับธรรมชาตินะครับอยู่ในป่า ซึ่งมีกลิ่น หอมของ พันไม้ต่างๆในป่าอย่างครบถ้วนครับ
ดื่มลงไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจ ในรสชาติของกาแฟที่มัน แข่งขันกับแบรนด์ดังได้นะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าเราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย เผลอๆอาจจะไปเสิร์ฟในเครื่องบินที่บินตรงมาที่อุดรทุกเที่ยวบินได้
ก็น่าจะ ไปแบบในระดับอินเตอร์ได้อะค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นกาแฟดำธรรมดาเนี่ยนะทำไมมันมีอะไรลึกลับซับซ้อนแต่การันตีเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเมื่อดื่มลงไปแล้วเนี่ยรสชาติแรกอาจจะดูขมนิดนึงนะคะแต่พอกลืนเข้าไปนะคะผ่านกระบวนการน้ำลายเรียบร้อยแล้วมันจะมีความหวานออกมาทำให้รสชาติมันต่างจากกาแฟดำที่ชงปกติธรรมดาทั่วไปนั่นยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับแขกของเราบนเวทีหน่อยค่ะ